จ้ารถคันนี้แล้วจ้า40แรกจ้า4018จ้า จ้ารถคันนี้ราคา470,000จ้า ดาวเริ่มต้นที่70,000จ้า470,000 บาท ดาวเริ่มต้นที่70,000 บาทจ้ารถปี61จ้าใช้งาน1,200 ชั่วโมงจ้า ผ่อนนานสุดได้6 ปีจ้าตกปีละ80,000กว่าบาทจ้า จ้า รายปีมีงวดย่อยทุกเดือนได้จ่าย2,000 2,000จ้ารอบปีได้จ่าย80,000 บาทจ้าผ่อนเป็น6 ปีจ้าถ้าเป็นรายเดือนก็คิดเดือนละ7,000เนาะจ้า7,000 72 งวดหรือว่า6 ปีจ้าราคานี้ก็จะมีใบมีดดันดินจ้าแล้วก็มีผานให้ตัวหนึ่งจ้าเป็นผานใหม่จ้า เป็นผาน5เมกเคใหม่เนาะ จ้าราคา 470,000 บาทจ้าดาวเริ่มต้นที่70,000จ้าหากลูกค้าคนใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาเซลก้อยได้เนาะจ้านี่คือ
จ้ารถคันนี้เนาะจ้า รถปี62จ้า ใช้งานอยู่ที่800ชั่วโมงจ้า ใช้งานอยู่ที่800ชั่วโมง รถปี62จ้า ราคาสดอยู่ที่ 485,000 บาทจ้า ดาวเริ่มต้นที่ 65,000 บาท ราคานี้ก็จะมีใบมีดดันดินแล้วก็มีผานให้ตัวหนึ่งจ้า เป็นผานใหม่ไปเลยจ้า เป็นผานหาแมคเคใหม่เนาะจ้า รถพร้อมปรับสภาพจ้า รถคูโบต้ามือสองเฮาพร้อมปรับสภาพ ออกร้านนี้ก็คือเก็บสีรอบคันเนาะจ้า เปลี่ยนถ่ายของเหลวจ้า ตรวจ200จุดเนาะจ้า รถคันใดบ่งามยางหน้าโลนเนาะจ้าเฮาก็เปลี่ยนให้ฟรีไปเลยจ้า ตรวจปรับสภาพใหม่รอบคันเนาะจ้า ไว้ใจได้เลยรับประกัน ปีหนึ่งจ้ารถมือสองคูโบต้าบ้านดุงเฮา อยากรู้คันใดสอบถามมาได้เนาะจ้า เพราะว่ามันแล้วแต่ปีรถชั่วโมงรถสภาพรถเนาะจ้ารถแต่ละคันบ่คือกัน รถคันนี้รถปี 62 จ้า ใช้งานที่ 800 ชั่วโมง ราคาสดอยู่ที่ 480,000 ดาวเริ่มต้นที่ 65,000 บาทจ้า ติดต่อเข้ามาได้จ้า โอเคจ้า
จ้า ถ้าลูกค้าคนใดอยากดาวน์ถูกเนาะจ้าก้อยจะแนะนำ40แรงมือหนึ่งจ้า แล้วตามไปเบิ่งกันเลยจ้าว่า40แรงมือหนึ่งงามขนาดไหนจ้า
จ้านี่ก็คือรถใหม่เนาะจ้ารถใหม่ร้านเฮาก็มี50แรงจ้า L4018 จ้า L4018 รถเกี่ยวด้วยจ้ามีเครื่องขั้นล่างขั้นบนเนาะจ้า L4018 จ้ารถใหม่จ้ารถมือหนึ่ง เดี๋ยวเฮาไปนำหา40แรงเนาะจ้ารถที่ขายดีที่สุดในร้านเฮาตอนนี้เนาะจ้าก็จะเป็น40แรง จ้าจองออเดอร์แทบบ่ทันเลยจ้า40แรงส่วนรถมันเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปเบิ่งเนาะจ้า 40นี่เลยจ้า40แรงใหม่เฮา40แรงใหม่จ้า เพิ่งมาใหม่หลังคายังบ่ทันได้ประกอบเลยจ้าลงรถสดๆร้อนๆเฮามาเมื่อกี้นี้เนาะจ้ารุ่นที่กำลังขาดตลาดในช่วงนี้จ้า LC018 จ้า จ้าราคาสดเนาะจ้าอุปกรณ์3อย่างรุ่นนี้อยู่631,900จ้า631,900อุปกรณ์3อย่างก็จะมีใบมีดดันดินเนาะจ้าแล้วก็จะมีผานพวนจ้าโรตารี่ใบมีดดันดินผานพวนโรตารี่จ้าดาวเริ่มต้นก็มีหลายระดับจ้าแต่ก้อยสิยกตัวอย่างคือ เงินดาว 20,000 เนาะจ้า 20,000 ก็ได้อุปกรณ์3อย่างคือกันจ้าก็จะมีใบมีดดันดินนามีผานพวนมีโรตารี่เนาะจ้า ถ้ารถรุ่นนี้ถ้าเฮาผ่อนอยู่7ปีก็สิตกรายปีมีงวดย่อยเนาะจ้าทุกเดือนได้จ่าย 2,000 2,000 ตลอด 11 เดือนพอถึงรอบปีก็จะได้จ่าย 104,990 บาทจ้ะจะวนจ่ายอยู่แบบนี้7ปีจ้ะงวดย่อยก็จ่ายทุกเดือนทุกปีจ้ะแต่ถ้าลูกค้าเนาะจ้ะถ้าลูกค้าจะผ่อน8ปีได้บ่ได้คือกันจ้ะถ้าต้องการผ่อน8ปีเนาะจ้ะ8ปีก็สิตกปีละ96,850 บาทจ้ะผ่อน8ปีนานไปเลยจ้ะจากเดือนที่1ถึง11เนาะจ้ะก็ได้จ่ายเดือนละ 2,000 2,000 2,000 อยู่ 11 เดือนจ้ะพอถึงรอบปีเดือนที่ 12 ก็ได้จ่ายอยู่ที่96,850 บาทจ้ะวนจ่ายอยู่แบบนี้8ปีเลยจ้า ตกปีละ 96,850 บาทจ้ะ มีหลายแบบเนาะจ้ะลูกค้าอยากได้รายเดือนราย6เดือนรายปีก็ค่อยโทรมาคุยกับเซลล์ก้อยอีกรอบนึงเนาะจ้ะอันนี้คือเงินดาวอยู่ที่ 20,000 จ้ะผ่อนนาน7ปี8ปีจ้ะแล้วแต่ลูกค้าเนาะจ้ะเนาะ จ้ะอันนี้คือ LC018 มือหนึ่งจ้า จ้าบรรยากาศรอบๆร้านเฮาเนาะจ้า ก็จะมีรถเข้ามาทุกมื้อจ้าทุกเวลาเลยจ้าบ่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งมือสองเนาะจ้าตอนนี้ก็40แรงไหมเฮาจ้า <laughs> มีหลายคันเนาะจ้าลูกค้าคนใด สนใจรถ40แรงจ้า คูโบต้าบ้านดุงเฮาก็มีเข้ามาเรื่อยๆเนาะจ้าร้านเปิดทุกมื้อจ้า <laughs> ค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจคูโบต้าบ้านดุงเราจ้าจ้ะ
ถ้าลูกค้าคนใดอยากได้รถมือหนึ่งหรือมือสอง มาโทรหาเซลก้อยได้เลยเด้อจ้า เบอร์เซลก้อยเด้อจ้า 098-2057355เด้อจ้า ID ไลน์เซลก้อยเด้อจ้า 098-0383651เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย